สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบกับแอดมินอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้นะคะก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาติดตามความฝันของคุณยายสองเจ็ดศูนย์นะคะ หลังจากที่ว่าสองวันที่ผ่านมานะคะมินไม่ได้มาติดตามความฝันที่ไหนเลยนะคะท่านผู้ชมเนื่องจากว่าฝนตกทั้งวันเลยนะคะ ฝนตกทั้งวันแล้วก็อุณหภูมินะคะลดลง ห้าถึงเจ็ด องศานะคะท่านผู้ชมทำให้อากาศนะคะหนาวเป็นอย่างมากเลยนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะ อากาศดีไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปนะคะ เหมาะแก่การที่จะมาติดตามตัวเลขของประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะท่านผู้ชมมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่างวดนี้คุณยายจะได้ตัวไหนนะคะ จะได้สามตัวหรือว่าสองตัวหรือว่าทั้งบนทั้งล่างนะคะ แต่ที่แน่ฝันแล้วอย่างแน่นอนนะคะ ฝันแล้วนะคะ แอดมินก็ไม่พลาดที่จะมาติดตามความฝันของคุณยายสองเจ็ดศูนย์นะคะ งวดที่แล้วนะคะ ก็อย่างที่ ได้ติดตามกันไปเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะให้มาทั้งบนทั้งล่างนะคะ เข้าหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะ เป็นยายเท่านะคะแอดมินขออนุญาตเรียกอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเพิ่นไม่มีชื่อที่ชัดเจนนะคะ เป็นยายเท่านะคะมา อาบอกในความฝันของคุณยายสองเจ็ดศูนย์นะคะ เป็นงวดแรก เป็นครั้งแรกที่คุณยายฝันเห็นนะคะวันนี้มาลุ้นไปพร้อมกันนะคะ ว่าคุณยายจะมาอีกหรือไม่หรือจะเป็นใครมานะคะท่านผู้ชมไปติดตามกันเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้เสียดายเนาะคุณยายเนาะหนึ่งแปดเนาะตรงเป๊ะเลยเนาะ
เสียดายแฮงโอ้ยตรงเป๊ะ
โอ
งวดนี้ก็ตรง
ย อุตส่าห์ย่างไปฮอดสิฮอดบ้านเพิ่นแล้วเพิ่นยังกลับมาบอกเนาะ
ยังกลับมาบอกโอ้ยสิบแปดได้ใหญ่สิบแปดแน่นอน นั่นว่ะผีตัวนั้น
จะเป็นบอกคักเนาะเพิ่นมามาครั้งแรกเนาะคุณยายเนาะ
อือ มาครั้งแรก
โอ้ย
แน่นอนได้ยายซื้อสิบแปดโอ้ยจะมันเหลือใจนะวะ
คุณยายหมานบ่ล่ะคุณยายหมานอยู่บ่
อ๋อได้ได้เศร้าบา
ได้ทราบ
ท
ก็ซ้ำคุณยายแหละเนาะคุณยายเพิ่นก็ก็ซ้ำนั่นล่ะ
เอ้ยซ้ำคุณยายแหละยายบ่มีเงินยังวะ
คุณยายเพิ่นก็ได้บ่หลายครับก็ซื้อแต่สิบบาทยี่สิบบาทเนาะ
เออได้บ่หลาย ซื้อจังซั่น
เอางวดนี้เนาะคุณยายเนาะ
งวดนี้ละ
งวดนี้เอาสามตัวตรงๆนี่ว่าเอฟซีนี่
สามตัวละอืม
แต่คึมห้ามคึมห้ามมาละเพิ่น ไผก็มามื้อนี้งวดนี้คุณยาย
ผู้บ่าวสองคน
มาเมื่อคืนนี่บ่หรือมาแต่คืน
เมื่อคืนพ่อก็มาพร้อมกัน
ต่อวีก โอ้มาเมื่อคืนนี่ได้บ่ครับ
เมื่อคืน
อืม
เพิ่นมาพ่อมา โอ้ยเห็นบ่จังได้เฮ็ดข้าวต้มกูจะกินข้าวต้มอันข้าวโพดเพิ่นว่า
โอ
มาเพิ่นก็บอ้กเลขนำได้เพิ่นบ่เคยบอกเลขเด้พ่อ
อยากกินข้าวต้มข้าวโพด
อืมก็เลยเฮ็ดแต่เมื่อคืนฟ้าวเฮ็ดแต่คืน
ว่าสองคนก็มาทางพุละทางวัด
ทางวัด ก็มาเถียงกันอยู่นี่คือเก่าล่ะ
มายืนเถียงกันอยู่หน้าบ้าน
เออมันจะออกของกูมันออกของมึงคือเก่าล่ะอืม
อืม
ผู้หนึ่งนั่นอัน ห้าสาอ้อเออห้าสามศูนย์ผู้หนึ่งนั่นห้าสี่ศูนย์
ห้าสามศูนย์ห้าสี่ศูนย์
นั่นแหละ
ห้าสามศูนย์ห้าสี่ศูนย์ขึ้นแต้มหนึ่ง
มันจะออกของกูมันบ่ออกของมึงมันจะออกของกู
ขึ้นหลักสิบ เพิ่นเถียงกันอยู่หั่น
อยู่ เถียงกัน มันสิออกจั่งใดแท้ล่ะเดี๋ยว ของผมนี่ล่ะมันก็ว่าซั่น <laughs> บักหนึ่งว่าผมคือกัน มันก็ว่า อืม ซื้อได้ยาย คือเก่ามัน
ห้าสามศูนย์ห้าสี่ศูนย์ครับท่านผู้ชม
พ่อนั่นห้าเก้าศูนย์ พ่อ
พอหาเก้าศูนย์
ห้าเก้าศูนย์
โอ้เพิ่นก็มาเมื่อคืนนี่
มา อยากกินข้าวต้มเขา
ห้าสามศูนย์ห้าสี่ศูนย์ห้าเก้าศูนย์ครับท่านผู้ชม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นหลักร้อยคือหาเบิด
ห้า
อืมเพิ่นว่าว่าน้ำคุณยายจังไดแหน่คุณพ่อของคุณยาย
โอ๊ยกูอยากกินข้าวต้มข้าวต้มข้าวโพด ว่าก็เลย หลานก็ไปซื้อยามมื้อแลง คืออัน
แล้วล่ะนี่ข้าวต้ม
เนี่ยก็เฮ็ดฟ้าวเฮ็ดกลางคืนก็บอกเพิ่นนั่นล่ะใส่บาตรแล้วมื้อเช้าอืมเพิ่นก็ว่า ซื้อเลขนี่เด้อเพิ่นว่า ห้าเก้าศูนย์เพิ่นว่าเราบ่เคยว่าจักเทื่อเดะ พ่อ
ส่วนมากเราก็มีแต่เอาของมาให้เนาะคุณยายเนาะ
มีแต่เอาของมาให้
แต่ว่ามามาเมื่อคืนเอาบอกเลยแม่นบ่
บอกเลย บ้านนี้เมื่อคืน โอ๊ยบ่ได้นอนเมื่อคืนฝันเลขแล้วก็ไปลักเอาบักอันส้มเขียวหวานเขา
เอา
มึงแน่ เหลืองเออหือไปลักเอาของเขาได้สี่ถุง เก็บได้เต็มถุงเอาไว้ให้เขาเจ้าของ ส้มนั่นถุงหนึ่งเจ้าของเอาสามถุง
เจ้าของมาสามถุง
สามถุง มีแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆ
สมสมมันก็คือเลขศูนย์ได้แหละเนาะสามถุงก็คือสามได้ล่ะ
อืม นั่นแหละ ยายก็ว่าจั่งซั้น
<laughs> ไม่ไปหาสามศูนย์ของเพิ่นบ่เหรอ
โอ๊ยมันนั่นน่ะ
หาสามศูนย์หาสี่ศูนย์แล้วก็หาเก้าศูนย์ครับท่านผู้ชม
นั่นแหละ นั่นแหละ
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเองเนาะว่าสิมักชุดใด
ฝันจั่งซั้นล่ะ โอ๊ย ว่ามันแม่นแล้ว
อืม
คันยายฝัน
อันอันไปเก็บสมนี่ไปเก็บอยู่ไสคุณยายไปเอาไปเอาสมนี่
เก็บอยู่ ไปลักเอาอยู่สวนหมู่
โอ้อยู่ในสวนเลยเก็บออกเก็บเอาเลย
ในสวนเขา เก็บเอาเก็บเอาเลย โอ๊ยคันฝันจั่งซี้มันถูกเลข
อืม
อืม
แต่ส่วนมากของคุณยายก็จะฝันแต่ต้นวีคเนาะ
ต้น
ที่ที่มันเข้าน่ะเนาะ
ต่องวดเลย
อย่างคุณยายงวดก่อนที่เพิ่นย่างมาบอกน่ะเนาะ
นั่นแหละ
ไปแล้วยังกลับมาบอกหนึ่งแปด
มันกลับมาว่ามาบอก
ก็เป็นของคลิปแรก
ไปฮอดสิประตูวัดโอ๊ย บ่ได้บอกเลขสิบแปดยายกลับไปก่อนนะมันว่า ไว้ไว้กลับมายายยายมันก็ว่าเนาะ สิบแปด ซื้อเลยสิบแปดตัวเดียวมันว่าโอ๊ยจะมันบอกคักยังว่า
แต่ว่าก็แปลกอยู่ครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นผู้ชายมาทางวัดนี่เพิ่นจะบ่เข้ามาในบ้านบ่ได้จักเทื่อเนาะคุณยายเนาะ
บ่เข้าบ่ได้
มีแต่มายืนเถียงกันอยู่หน้าประตูรั้วแม่นบ่
อยู่หน้าประตูประตูรั้วบ่กล้าเข้ามา
แล้วส่วนพ่อคุณยายนี่เขามาเขาได้เข้ามาบ่
เพราะว่า เพราะว่าสิบ่กล้าเข้ามานี่มันมีศาลพระภูมิ
อืมนี่เป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเนาะ
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเพิ่นบ่ให้เข้ามาอืมให้ยืนอยู่ข้างนอกหมอก็เว้าอยู่ข้างนอกเถียงกันอยู่
โทกันอยู่หั่นล่ะสองคน
โสกันอยู่หั้นสองคนขนาดก็ซื้อทั้งสองคนติล่ะยายพู้นเนาะ <laughs> มันว่าเออ
ห้าสามศูนย์ ห้าสี่ศูนย์แล้วก็
นั่นล่ะ
ของคุณพ่อของยายก็คือห้าเก้าศูนย์เด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม น่ะเท่านั้นล่ะ
แต่ว่าคุณยายเพิ่นเพิ่นไปลักสมเขาเจ้าเด้
โอ้ยลัก
ฟังเบิ่งดีๆเด้อครับท่านผู้ชมไปลักสมเก็บเอาสามถุงสี่ถุงบักใหญ่
อืมไปลอยเอา อืม ถุงหนึ่งเอาไว้
สี่ถุงบักใหญ่แต่ว่าเอาถุงนึงเอาขึ้นไว้เขาเจ้า
ถุงหนึ่งไว้ให้เขา อืม
เอามาแค่สามถุง
สามถุงมีแต่หน่วยงามๆหน่วยใหญ่ๆเหลืองเอื้องหือโอ้ยถือกะลิ
เรื่อง
ยายอ่ะมีแต่หน่วยใหญ่ๆส้มมันก็มุ่นมึงถึงเนาะหน่วยมีแต่หน่วยใหญ่ๆเหลือง
เนาะ แม่นผมก็ว่าสมนี่ก็ต้องเป็นศูนย์แล้วไงผมว่า
เอ้ยศูนย์แล้วเนาะสามถุงก็สามศูนย์แล้ว
แม่นคือความคุณยายว่านั้นต้องเป็นสามศูนย์นั่นล่ะ
อืมเป็นสามศูนย์
เอาก็บอกสู่ฟังเด้อครับท่านผู้ชม
อืม
ฮะแม่นสมมันกลมๆอยู่แล้วมันเป็นสามถุงเฮาสินับจำนวนหน่วยบ่ได้น่ะนะเฮาก็เอาจำนวนสามถุงแล้วก็มันโกสมก็คือกลม
เออ เออบ่ได้มันเต็มถุงเออ เออ นั่นแหละ
มันก็ต้องคิดเป็น
อืม
สามศูนย์นั่นล่ะ
สามศูนย์อยู่แล้ว
สามศูนย์ศูนย์สามเนาะ
อืม
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเองครับผมแต่ตัวเลข
ห้าสามศูนย์ล่ะเลข
แต่ตัวเลขมันจะมีอยู่สามชุดเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
จะมีห้าสามศูนย์เป็นมายืนเถียงกันอีกผู้หนึงว่าเขากูนี่ละ
อืม อืม
ห้าสี่ศูนย์
เออ
แต่คุณพ่อคุณของคุณยายนี่เพิ่นเข้ามาบ่
ห้าเก้าศูนย์
ห้าเก้าศูนย์เพิ่นเข้ามาบอกข้างในบ่
พอบ่พอเขาบ่มา
บ่บ่เข้าบ่ได้เลยบอกคุณพ่อยังเข้าบ่ได้เนาะ
บ่เข้า บ่ได้เข้าบ่ได้เพราะว่าศาลนี่มันมีหลายมันต้นเขามาบ่ได้อืมเพิ่นบ่ให้เขามาแล้ว
มันก็เป็นที่ไผที่มันเนาะ
ที่ไผที่มันพ่อก็ไปพบของเพิ่นอืมบ่ให้เขามารบกวน
เพราะว่ามันจะมีผู้รักสมรักษาอยู่นี่อยู่แล้ว
นั่นแหละ
เพิ่นก็บ่เข้ามากำกายกันเนาะ
บ่ได้ บ่บ่เข้ามาแต่ว่าแต่ว่ายายก็แปลกคือกัน
ครับ
ยายเป็นหยังจั่งสื่อสารกับผีดีเอาแท้จั่งมาหายายดีแท้
มันก็แล้วแต่คนในคุณยาย
ผี ผีนั่นยายว่าเอ้าผีเป็นหยังจั่งมาหากูดีแท้ยายยายนอนคิดอยู่ผู้เดียวมาก็มาบอกถูกนั่นนะ
ครับ
แปลกเนาะว่ะ
มันก็แล้วแต่ผู้สื่อสารได้คือผมนี่ผมบอกตามตรงผมบ่เคยฝันเกี่ยวกับผู้นั้นผู้นี้จักเทื่อแม้แต่แม่เสียชีวิตไปตั้งเท่าไรปีผมยังบ่เคยฝันถึงจักเทื่อพ่อแม่พี่น้อง
อืม โอ้ยฝันฝันดีโพดยายเห็นแต่ว่าบางทีเห็นพ่อแม่พ่อแม่ก็อยู่นำกันเดะบ่ได้จากกันเดะตายไปตายไป
อืมเห็นก็เห็นนำกันเบิดทั้งสองคน
เห็นนำกันทั้งสองคนอืม
แต่ว่าเพิ่นมานี่มาแต่แต่พอ
แต่พ่อ
กับผู้ผู้บ่าวสองคน
สองคน
มาเถียงกัน
เถียงกัน คันเป็นจั่งซี้ยายว่าเลขมันเข้า
เนาะคุณยายเนาะของคุณยายยังไงก็บ่ผ่านเนาะ
เลขถูก นั่นล่ะยายว่า
เพราะว่ามันมันต่อวีกนำเนาะ
ต่อวีคคันต่อวีคนี่ยายว่าบ่พลาด
แม่นแม่นหนึ่งแปดผมจำได้อยู่แต่ต่อวีกผมมาเอานั่นแต่ต่อวีกเลย พอคุณยายนี่ตามที่ผมเที่ยวสังเกตมาตลอดครับผมที่มาเอาคลิปนำคุณยายมาตัวเลขไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องนี่ส่วนมากจะเป็นคลิปที่เป็นความฝันที่ต่อวีก
เออใช่
คือหวยออกปั๊บบางบางมื้อบางงวดกะหวยออกปุ๊บตอนแรกมาตอนเย็นเพิ่นคุณยายเพิ่นนอนเพิ่นก็จะฝันเลยว่าสั่นกระทัดมาอีกมื้อนึงประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
อืม นั่นแหละ มื้อหนึ่ง นี่ก็มื้อหนึ่งแหละมื้อคืนนี่ฝันเนาะ
เนาะคุณยายเนาะ
นั่นแหล้ว
เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็สิบเจ็ดเนาะ
นั่นแหละอืม
อืมเอาพิจารณาเองครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงกามาติดตามให้อย่างที่ เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นเรียกร้องเพิ่นถามหาเนาะ เพิ่นถามหา เอฟ ซี เพิ่นก็บอกอยู่ดอกว่าโอ้งวดนี่เสียดายคักอุตส่าห์ติดตามยายมาตลอดว่าสั่นเขียนไว้ก็ลืมว่าสั่นบางคนว่า
อืม เออ
บางคนเขียนไว้ก็ซื้อเอาตั้งแต่บนบัดนี้บ่ซื้อเอาตั้งแต่ล่างบ่ซื้อบนเพราะว่าเพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าหนึ่งแปดล่างแม่นบ่ล่ะ
อืม เอา บ่บ่ได้ว่าหนึ่งแปดล่างตัว
บอกเพิ่นว่าเพิ่นว่าแต่หนึ่งแปดซื่อๆเนาะ
อืมหนึ่งแปดซื่อ
แต่ว่ามันเป็นเลขสองตัวบางคนก็จะคิดว่าเป็นเลขล่างเพราะว่าเพิ่นบอกว่ามันเจ็ดสี่แปดแล้วก็หนึ่งแปด
ๆนั่นแหละ อืม
คนบางคนก็จะคิดว่าเพิ่นบอกเลขล่างก็ซื้อแต่เลขล่าง
แม่น
จังซี่นะครับ
ว่านี่ บอกอัน เอฟ ซี แอมว่า ยายบ่ได้ว่าเลขล่างเด้อ จักสิเป็นเลขล่างเลขบนยายว่า
มันต้องมันเฮาไปแล้วเฮาต้องกลับเนาะคุณยายเนาะแม่น
มันต้องคูณไว้เด้อยายว่าอยู่
เฮาไปแล้วเฮาต้องกลับมาครับท่านผู้ชมอย่าไปซื่อๆไปแล้วก็ต้องกลับมาเนาะ
อืม เออ
ขึ้นบนแล้วก็ต้องลงล่างนํครับผม
โน้ยคูณไว้เลย
ขับมันออกมาจังซี่ล่ะครับซื้อถือทั้งสองตัวเลยครับแต่ว่าบ่ได้เงินเนาะ
มันเสียใจ อืม
ซื้อหนึ่งแปดก็ซื้อถืออยู่แต่มันบ่ได้เงินเพราะว่าท่านผู้ชมไปซื้อแต่อยู่ทางใต้ทางเทิงบ่ซื้อ
อืม ออกตรง นั่นแหละ นี่มันก็สิตรงคือเก่า
อ้าว มันตรงกันเนาะคุณยายเนาะ
ตรง ตรงคือเก่า
บ่ตรงก็เป็นตัวกลับก็ยังไข่เลยเนาะให้กลับไว้นำ
ยังไข่ อืม
ให้กลับไว้นำครับผม
โตดไว้เลยสามตัว
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับเลขของคุณยายสองเจ็ดศูนย์นะคะกะไดมานะคะสามชุด น้ำกันนะคะท่านผู้ชมเนาะอันนี้นะคะก็จะเป็นประจำวันที่ สิบหก เมษายนนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะท่านผู้ชมเนาะกะสิมีเลขผู้บ่าวหน่อยสองคนนะคะที่ว่าเพิ่นยางมาจากวัดนะคะอุ้ยเป็นเลขพี่เลขน้องนะคะเลขไล่ๆเป็นเลขไล่ๆเรียกันเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะมีเป็น ห้าสามศูนย์ แล้วก็ ห้าสี่ศูนย์ นะคะท่านผู้ชมแล้วก็มีเลขของคุณพ่อของคุณยายนะคะมาบอกห้าเก้าศูนย์นะคะกาคุณพ่อเพิ่นนะคะเป็นคนมักเล่นเลขนะคะท่านผู้ชมเนาะกสิมาหาคุณยายดูแน่นะคะแอดมินนะคะจากที่เบิง มาแล้วนะคะท่านผู้ชมรู้สึกว่างวดนี้เลขของคุณยายนะคะก็ยังคงมีติดศูนย์อยู่นะคะบ่แม่นปีนี้นะคะท่านผู้ชมจะมาจะมีศูนย์ติดมาอยู่ดูๆบ่ท่านผู้ชม มาแทนเจ็ดของปีที่แล้วบ่ <laughs> นะคะท่านผู้ชมเนาะลองนำไปพิจารณากันดูนะคะ ใครที่ชอบนะคะ ชอบก็จัดขัดเราก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูเพื่อความสนุกสนานนะคะเนาะเอ็มมีมาติดตามนะคะ ก็เพื่อเป็นแนวทางของสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปหน้านะคะมินจะไปติดตามตัวเลขที่ไหนนะคะ ก็ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง ไอชร์สตาชาแนล ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ไปติดตามตัวเลขดีๆ หาตัวเลขเด็ดๆ มาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะท่านผู้ชม